สรุปยกเลิกนะไม่ต่อยแล้วสมิงเดช
อ้าวมา
ต่อยเพชรวันแชมเปี้ยนชิพก็ต่อยมาครับหน้าหลอกคำตอบไม่หลอกคำตอบ
นี่นะครับเพชรดำนะครับหลังจากที่ไม่ได้ต่อยช่องทูนะครับ ก็มีรายการติดต่อมานะครับ นั่นก็คือวันแชมเปี้ยนชิพครับเพชรดำต่อยวันแชมเปี้ยนชิพเหรอ
ครับ
วันที่ 22 มกราคมรายการเดียวกับกัปปิตัน
ครับรายการเดียวกับกัปปิตันครับ
รู้คู่ชกยัง
เป็นนักมวยจีนครับ
เป็นนักมวยจีนนะครับติดตามนะครับวันที่ 22 มกราคมครับเพชรดำได้ต่อยวันแชมเปี้ยนชิพครับ ติดตามนะครับ ชมครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่เล่นเชิงกับเพชรดำไก่ย่าง5ดาว ทั้งคู่ก็มีรายการนะครับวันที่ 22 มกราคมประเทศสิงคโปร์ วันแชมเปี้ยนชิพครับ เรามาชมการเล่นเชิงกันระหว่างกัปปิตันกับเพชรดำ ชมไปครับ ครับมีเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ควบคุมครับ เพชรดำเหมือนบ้าอายุครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับเสี่ยโบ๊ทบอกให้ต่อยหมัดเตะที่หลัง ต่อยวันแชมเปี้ยนชิพต้องต่อยอย่างนี้ครับต่อยหมัดออกตีน ต่อยหมัดเตะที่หลังนะครับ
ฟังหนึ่งทีไม่ตัดคะแนนหนึ่งที จับตาดูอยู่จับตาดูอยู่ โอ้โห โอ้โห
เพชรดำมันมีฟ้องครับเพชรดำมันมีฟ้องครับ ครับต่อยมวยไทยก็ต่อยอีกแบบนะครับต่อยวันแชมเปี้ยนชิพก็ต้องต่อยอีกแบบครับ ก็วันแชมเปี้ยนชิพก็จะเน้นไปทางหมัดกับเตะนะครับ ทั้งคู่ก็มีรายการนะครับวันที่ 22 มกราคมประเทศสิงคโปร์นะครับวันแชมเปี้ยนชิพ ดูเหมือนว่ากัปปิตันนี่ไวฝ่าเพชรดำนะครับ ครับ ก็ติดตามนะครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่เพชรดำไก่ย่าง5 ดาวเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ติดตามครับ